สวัสดีนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่สวนมะยงชิดรัตนานิยมของเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ลูกมะยงชิดของเรานะคะ เริ่มติดผลนะคะ นี่ค่ะเขาเริ่มแบบ เป็นลูกเล็กๆ ขนาด เกือบจะเท่าหัวนิ้ว โป้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีลูกเล็กๆนะคะ ลูกเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆกันด้วย ระยะนี้นะคะเป็นระยะที่เราจะต้องฉีด สารป้องกันกำจัดแมลงนะคะ ซึ่งพร้อมแล้วนะคะ ที่สวนก็ฉีดวันนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงจะพาทุกท่านไปดูนะคะ อันนี้ต้นมะยงชิดของเราก็มีความหวังขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มจะมีลูกเยอะเยอะขึ้น มองเห็นชัดเจนขึ้นว่าได้ผลผลิตแน่นอนนะคะ ก็คือเดินไปรอบๆสวนเนี่ยก็จะมีบางโซนนะคะ ที่แบบว่าลูกเยอะมากเลย แล้วก็บางต้นเนี่ยก็กำลังจะติดลูกด้วยนะคะ ก็รู้สึกยินดีมากเลยค่ะ ที่ว่าปีนี้ลูกค้าเราจะได้มีมะยงชิดทานกันนะคะ ซึ่งผลผลิตมะยงชิดของที่สวนเนี่ยก็จะไม่ได้มีเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราทำ กิ่งทาบไป จำหน่ายให้กับลูกค้านะคะ ก็คือมะยงชิดของเราเนี่ยก็จะมีแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ แต่ว่ารสชาตินั้นก็ เท่าที่ ลูกค้าเคยทานกันนะคะ ก็คือจะมีรสชาติที่หวานกรอบอร่อย แล้วก็มีสีส้มทองนะคะ ก็คือยังไงก็ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการฉีดสารป้องกันกำจัดแมลง แล้วก็พูดเรื่องราวเกี่ยวกับมะยงชิดคร่าวๆนะคะ ให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยได้มีความรู้ที่จะไปพัฒนาแล้วก็ดูแลลูกมะยงชิดของที่สวนของท่านนะคะ ให้มีผลผลิตได้เหมือนกับที่สวนนะคะ
นี่นะคะเราก็จะใช้อะมิโนวันตัวเดิมที่เราฉีดตอนที่มะยงชิดเขาติดช่อนะคะ แล้วก็สารป้องกันแมลงนะคะ เพลี้ยไฟเราก็จะใช้คาร์โบซัลแฟนเหมือนเดิมนะคะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราก็เตรียมที่จะฉีดพ่นสารป้องกันแมลง แล้วก็ฮอร์โมนบำรุงต้นมะยงชิดแล้วก็มะปรางหวานนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้สารเคมีกลุ่มเดิมเลยที่เราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ อันนี้สารป้องกันรา แล้วก็อันนี้อะมิโนวันนะคะ เราก็ใช้จริงนะคะ ใช้หลายๆอย่างปนกันด้วยนะคะ นี่มีคาร์โบซัลแฟนนะคะ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นไตรโคซานค่ะ สีเขียวเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นป้องกันรานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแคลเซียมโบรอนค่ะ ช่วยให้มะยงชิดเขามีขั้วเหนียวขึ้นนะคะ ก็คือ ป้องกันการหลุดร่วงนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นสารจับใบนะคะ ช่วยให้ สารพวกนี้เกาะติดอยู่ที่ใบได้นานขึ้นนะคะ เราก็เวลาใช้เนี่ยเราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะ ก็คือต้องใส่ถุงมือแล้วก็มีผ้าปิดจมูกนะคะ เพราะว่าเวลาฉีดพ่นสารแบบเนี้ยเราก็ต้องคำนึงถึงสุขภาพของเราด้วยนะคะ ผู้ฉีดก็จะต้องแบบว่าใส่ใจนิดนึงนะคะ ก็เราก็จะไปฉีดยานะคะ ก็เจอแม่แม่กำลังเก็บผักอยู่เลยค่ะ
เนี่ยสายยางอ่ะลากตรงเนี้ยไป
นี่นะคะ แล้วก็ผักที่บ้านก็งามนะคะ
ล้างให้ตรง
แม่เขาฉีดพ่นสารอะไร แต่มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อันนี้เห็นไหมคะว่าปลูกผักในสวนมะยงชิดนะคะ ก็ได้ทานผักทุกวันนะคะ ผักปลอดสารพิษด้วยค่ะ ใช้พวกชีวภาพนะคะ ลดนะคะ จุลินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผักก็ดกมากเลย อันนี้เป็นน้ำเต้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขาฉีดกันยังไงนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลูกมะยงชิดของเรากันนะคะ ก็คือไม่มีคนถ่ายให้นะคะ เราก็เลยถ่ายเองแบบนี้นะคะ อันนี้ให้ดู เห็นไหมคะว่า โอ้โห ลูกใหญ่มากๆเลย อันนี้ใกล้จะได้ทานนะคะ รออีกไม่นานนะคะ เราก็จะได้ผลผลิตแล้วนะคะ ประมาณ กลางๆเดือนกุมภานะคะ น่าจะแจ้งกับลูกค้าได้แล้วว่าใกล้จะเก็บผลแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะเริ่มสุกในช่วงนั้นนะคะ คือมะยงชิดเนี่ยนะคะ ในช่วงนี้ เราก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะการฉีดสารป้องกันแมลง แล้วก็ สารอาหารเสริมให้กับมะยงชิดนะคะ ที่สวนก็จะใช้เป็นแคลเซียมโบรอนนะคะ เดี๋ยวเราไปกล่าวถึงแคลเซียมโบรอนกันอีกทีนึงนะคะ อันนี้ดูคร่าวๆก่อน นี่ก็ลูกเริ่มร่วงนะคะ ที่ถืออยู่เนี่ยเขาร่วงไปหลายลูกเลย เดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะคะว่าร่วงยังไง นี่นะคะมะยงชิดเนี่ยนะคะเขาก็ โดยปกติแล้วอ่ะ บางสวนนะเขาก็จะเด็ดให้เหลือแค่ลูกเดียวนะคะ เพื่อที่ลูกเขาจะได้ใหญ่ๆนะคะ เวลาเขาสุกเนี่ย ลูกจะได้มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าที่สวนนะเราปล่อยให้เขาหลุดร่วงตามธรรมชาติเลย เขาต้องสลัดลูกแบบนี้นะคะ ถ้า ท่านใดนะคะเคยมาถามนะคะว่าทำยังไงลูกถึงจะไม่ร่วง อันนี้อยากบอกเลยนะคะ ยังไงก็ร่วงค่ะ เป็นปกติของมะยงชิดอยู่แล้วนะคะ เขาจะเลือกลูกที่สมบูรณ์เก็บไว้นะคะ เขาจะไม่ติดทุกลูกนะคะ แต่ว่าฮอร์โมนที่เราใช้ก็จะเป็นแคลเซียมโบรอนเนี่ยอาจจะก็จะช่วยได้ ช่วยให้ขั้วเหนียวได้ ช่วยให้แบบการหลุดร่วงลดลงได้ อย่างใน1ช่อเนี่ยเขาจะเหลือไว้แค่1ลูก โดยปกตินะคะ ที่สมบูรณ์ดูช่อนี้ เนี่ยช่อนี้เห็นไหมคะ ว่าเขาจะโตได้แค่1ลูก และอีก2ลูกเนี่ยเขาจะไปแล้วล่ะ เนี่ยลูกนี้ก็จะไป ลูกนี้ไปแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะกำลังจะหลุดร่วงแล้ว คือเขาจะคัดเลือกไว้แค่หนึ่งเท่านั้น เธอเป็นหนึ่งเดียวที่อยู่ได้นะคะ อย่างช่อนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ เป็นปกติค่ะที่จะต้องเหลือลูกเดียว ชาวสวนบางคนเขาก็เด็ดทิ้งไปเลย เขารู้ว่าอย่างเงี้ยไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว เขาก็เด็ดไปเลยไม่ให้สารอาหารมันไปบำรุง ไม่ให้สารอาหารนะคะ ไปบำรุงลูกข้างๆ ก็คือให้บำรุงแต่ลูกนี้พอ ลูกนี้จะได้มีความสมบูรณ์ลูกใหญ่หวานกรอบอร่อยนะคะ เนี่ยแต่เราไม่มีเวลาเด็ดขนาดนั้นนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาร่วงไปตามธรรมชาติเลย เห็นไหมคะ นี่อันนี้จะได้2นะคะ แต่ว่าลูกนี้จะไม่สมบูรณ์เห็นไหมคะ ลูกนี้จะสมบูรณ์กว่าเนี่ยเขาก็จะแย่งอาหารกันอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไม่เป็นไรนะคะ เราอยากได้เยอะๆ <laughs> เราอยากให้เขาเหลืองอร่ามเต็มต้น เพราะว่ากิ่งเราน้อยมะยงชิดที่บ้านอ่ะกิ่งน้อยกว่าบ้านอื่น เพราะว่าเราทาบกิ่งขายหมด <laughs> ก็เลยเหลือ ให้แบบติดลูกได้เท่านี้ อันนี้เราถ่ายไปแล้วช่วงนั้นนะคะ ที่เขาเป็นลูกแดงๆเยอะๆอะค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยเห็นไหมคะว่าเหลือได้เท่านี้จริงๆ เห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะ จะต้องเหลือแค่ลูกสมบูรณ์อยู่ไม่กี่ลูกแล้ว ที่เหลือเขาก็จะจากไป หลุดไปแบบนี้เลย เนี่ยก็จะหลุดอีกเยอะเลยค่ะ ลองเอามือเคาะๆดู นี่ เห็นไหมคะร่วงเต็มเลย เต็มมือเลย ปกติเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงว่า เอ๊ะทำไมมันร่วง ที่สวนก็ร่วงเหมือนกัน ร่วงแบบนี้ค่ะ ก็ปล่อยเขาไปเลย <laughs> อันนี้เป็นมะปรางหวานนะคะ มะปรางหวานก็ติดเยอะค่ะ แทบจะทุกต้นเลย อันนี้ลูก ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้โอไมครอนกำลังมานะคะ ว่าจะได้เปิดหรือเปล่าสวน แต่ไม่เปิดก็อาจจะเก็บไว้ให้นะคะ แล้วนัดลูกค้ามารับอย่างนี้ก็ได้ แต่ก็จะมีโซนให้ลูกค้าเฉพาะถ่ายรูปก็ได้ อันนี้ดูก่อนดูสถานการณ์บ้านเมืองก่อนว่า <laughs> ตอนนี้โควิดเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดินต่อไปเรื่อยๆ เห็นแม่บอกว่ามันจะมีลูกที่ใหญ่ๆแล้ว นี่ลูกนี้ก็ใหญ่ ทางมะปรางหวาน มะปรางหวานเนี่ยใบเขาก็จะเล็กๆอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นกิ่ง ต้นที่บ้านเห็นไหมคะว่าข้างล่างเนี่ยไม่มีช่อไม่มีอะไร เพราะว่าทาบไปหมด หายไปหมดเลย ก็ได้ผลผลิตเฉพาะด้านบนค่ะ แต่เขาของลูกค้าพุ่มมันจะสวยๆหน่อยนะคะ ถ้าตัดแต่งกิ่งดีๆเนี่ย พุ่มเขาก็จะสวยก็จะได้ลูกแบบด้านล่างอย่างนี้ด้วย อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ อุ้ยต้นนี้ก็ลูกสวยลูกเยอะมากเลย แล้วก็ อย่างอันเนี้ยเห็นไหมคะ สลัดลูกแค่ลูกเดียว ขั้วเหนียวมาก เนี่ย เหลือ3ลูกเลย1ใน1ช่อเห็นไหมคะ แต่ขนาดไซส์ของลูกอ่ะจะไม่ใหญ่มากหรอก เพราะว่าเขาแย่งอาหารกัน3ลูกนี้ แต่ถ้าลูกเดี่ยวแบบเนี้ย เดี๋ยวโตมาต้องใหญ่แน่นอน ถ้าไม่โดนแมลงต่อยหรือไม่โดนกระรอกนะคะ ศัตรูของ ลูกมะยงชิดที่แบบว่าจะต้องมารบกวนมะยงชิดของเราก็จะมีกระรอกเนี่ยค่ะ ที่สวนกระรอกจะเยอะ กระรอกแล้วก็แมลงวันทองนะคะ ช่วงที่สุกแล้วแมลงวันทอง ช่วงนี้นะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยเตรียม กับดัก ที่จะ ดักแมลงวันทองไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนะจะสอนนะคะ วิธีทำนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการห่อลูกตอนนี้ต้องเตรียมอุปกรณ์ที่จะห่อลูกมะยงชิดได้แล้วนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ห่อเนี่ยลูกมันจะไม่สวยนะคะ มันก็จะเป็น ลายๆนะคะ แล้วก็ จะได้ผลผลิตไม่ดีด้วย แล้วก็แมลงก็จะอาจจะไปเจาะ ทำให้เกิดหนอนนะคะ แล้วก็จะมีพวกศัตรูพืชทั้งหลายอะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นอาหารที่น่าอร่อยนะคะ จะเล่าถึงเรื่องมะปราง โซนนี้เป็นมะปรางหวานนะคะ มะปรางนิดนึง มะปรางเนี่ยมันจะมีทั้งมะปรางเปรี้ยว แล้วก็มะปรางหวานนะคะ ซึ่งที่บ้านเนี่ย ก็ส่วนใหญ่จะปลูกมะปรางหวานนะคะ มะปรางเปรี้ยวเนี่ยเขาจะเรียกว่ามะปริงก็ได้ หรือว่า มะปรางเนี่ยมันก็จะมีทั้งพันธุ์ กาวางนะคะ กาวางมาจากอะไร กาวางนี่เท่าที่ทราบนะคะ ก็คือว่านกเขาหิวอาหารนะคะ เขาไปเจอลูกมะปรางเข้า แล้วทีนี้
มะปรางเนี่ยนะคะเขาก็มีสีเหลืองน่าทานนะคะ เป็นผลไม้ที่แบบน่ามาจิกกินมากนะคะ แล้วทีนี้นกกาเนี่ยเขาก็ลองลิ้มชิมรสดูนะคะ ถึงกับต้องรีบวางทิ้งไปทันทีนะคะ เพราะว่ารสชาติที่เปรี้ยวจัดเนี่ย มันรสชาติเปรี้ยวจนใกล้เคียงกับมะดันนั่นเองนะคะ จึงเป็นที่มาของคำว่า กาวางนะคะ ก็คือหมายถึงมะปรางเปรี้ยวนั่นเองค่ะ ซึ่งมะปรางเปรี้ยวหรือกาวางเนี่ยเหมาะสำหรับนำมาแปรรูปเป็นพวกผลไม้ดองแช่อิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งนี่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยนิยม ในท้องตลาดมาก มีแต่ว่าทำเป็นผลดิบนะคะ จิ้มทานน้ำพริกบ้าง หรือว่าเอาไว้ดองอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมะปรางหวานที่เราปลูกนะคะ ผลสุกก็จะมีรสหวานนะคะ เป็นสายพันธุ์ดีนะคะ ที่บ้านจำหน่ายมะปรางหวานพันธุ์ทองใหญ่นะคะ ซึ่งลูกเขาจะใหญ่ใกล้เคียงกับมะยงชิดเลยนะคะ แค่เล็กกว่านิดเดียวเองนะคะ มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีค่ะ ส่วนมะยงชิดของที่สวนเรานะคะ ที่เรียกว่ามะยงชิดนะคะ มันมีที่มาเหมือนกันนะคะ มะยงชิดเนี่ย ก็คือคำว่ามะยงชิดก็หมายถึงว่า มันจะมีรสหวานมากกว่าเปรี้ยว แต่ถ้า เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น มะยงห่าง ที่เขาเรียกว่ามะยงห่างเนี่ยก็คือจะมีรสเปรี้ยวมากกว่ารสหวานนะคะ มันจะแบ่งได้เป็น2พวกนะคะ ก็คือมะยงแบ่งเป็น2พวก ก็คือมะยงชิดกับมะยงห่างนะคะ แต่ที่บ้านเนี่ยเป็นมะยงชิด มะยงชิดก็จะมีผลใหญ่ แล้วก็ มีเนื้อมากนะคะ แล้วก็มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยเท่านั้นเอง ปัจจุบันเนี่ยเขาก็เป็นที่นิยมปลูกของท้องตลาดนะคะ โดยที่สวนเราจำหน่ายเป็นมะยงชิดพันธุ์ทูลเกล้าค่ะ ซึ่งเราถือว่าเราโชคดีมากนะคะ ที่เลือกพันธุ์นี้ไปปลูก เพราะว่า ตอนนี้พันธุ์นี้เป็นที่นิยม ซึ่งส่วนหนึ่งก็ที่สวนก็ได้ อะไรขยายพันธุ์จนแบบลูกค้านำไปปลูกกันทั่วประเทศเหมือนกันนะคะ ก็เลยเป็นที่นิยมด้วย ลูกเขาให้ผลผลิตดี แล้วก็ลูกใหญ่สีส้มทองด้วยนะคะ ก็สำหรับมะยงชิดนะคะ ที่เราเลือกใช้แคลเซียมโบรอนทุกปีนะคะ เพราะว่าเราใช้แล้วได้ผลนะคะ มันจะช่วยทำให้มะยงชิดเนี่ยติดผลดกนะคะ ในช่วงที่ผสมเกสรด้วย แล้วก็ช่วงนี้ด้วยนะคะ ช่วงที่เป็นลูกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีขั้วดอกกับขั้วผลนะคะ จะทำให้ขั้วมันเหนียวขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มและขยายขนาดของผลด้วยนะคะ ป้องกันผลแตกแล้วก็ผลร่วงได้ด้วยนะคะ เวลาใช้เนี่ยเน้นว่าไม่ต้องใช้ในปริมาณที่เข้มข้นมากนะคะ ใช้ให้มันเจือจางหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะว่า ถ้ามันเยอะไปมันก็ไม่ดีนะคะ ก็คือเราอาศัยฉีดบ่อยๆเอาดีกว่าค่ะ ก็คือว่าเราต้องฉีดในระยะนี้เลยนะคะ ระยะที่เขาเป็นลูกแบบนี้ค่ะ ลูกเขาถึงจะใหญ่ขึ้นนะคะ ระยะที่ติดผลอ่อนแบบนี้ แต่ที่จริงก็เริ่มฉีดได้ตั้งแต่เป็นเท่าเมล็ดถั่วเขียวเป็นตากุ้งอย่างนั้นก็เริ่มฉีดได้เลย นะคะ แต่ว่าเราก็ฉีดในระยะนี้ด้วยนะคะ ระยะที่ลูกเขา กำลัง ใหญ่เท่าหัวนิ้วมือเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะร่วงไปตามธรรมชาตินะคะ ค่ะ และสำหรับในตอนที่2นะคะ เราก็จะพูดเกี่ยวกับปุ๋ยทางดินของมะยงชิดแล้วก็การให้น้ำนะคะ อย่าลืมติดตามกันในตอนที่2นะคะ การดูแลลูกมะยงชิดในระยะติดผลอ่อนเนี่ยนะคะ เรามีสาระดีๆเหมือนเดิมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนที่2นะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของมะยงชิดนะคะ ให้เข้าไปที่เพจ Facebook นะคะสวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะ แล้วก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะคะ ที่เพจ Facebook สวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะจะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับมะยงชิดอยู่เสมอค่ะ แล้วก็ท่านที่สนใจกิ่งพันธุ์ก็ส่งข้อความมาทักทายกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับช่อง YouTube ของเรานะคะสวนมะยงชิดรัตนานิยม ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เวลาที่มีคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของมะยงชิดนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดนะคะ ทางสวนก็จะมีเรื่องราวของมะยงชิดมานำเสนอมาบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าอยู่เสมอค่ะ ยังไงต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ อยากดูคลิปเก่าๆของที่สวนก็กดไปที่ช่องสวนมะยงชิดรัตนานิยมได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกไปที่วิดีโอนะคะวิดีโอเก่าๆก็จะขึ้นมาให้ดูเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ